สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 14 นะครับ ตอน 4 ทุ่ม นะฮะตอน 4 ทุ่มนะครับ ของวันที่ 14สืบเนื่องมาจากว่า มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะเป็นออกจากคนแก่นะครับ ท่านมีมะขวิดนะครับ แบ่งมะขวิดมาให้ลูกหนึ่งนะครับ แล้วท่านก็บอกว่า ให้ลองทำ หมักแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าดองมะขวิดก็ได้นะครับคนอื่นอาจจะยังไม่เคยทำนะครับ แต่ว่าแกบอกว่าให้ลองดู ลักษณะ ก็จะคล้ายๆกับการหมักกล้วยนะครับ แต่ว่ามันมี ความต่างอยู่หน่อยหนึ่งก็คือเราเอามะขวิดไปร่วมกับกล้วยนะครับ นะแต่ว่า เวลาใส่เนี่ย แกให้ใส่ มะขวิดไปก่อนนะครับ ก็อุปกรณ์ วันนี้นะครับ ก็มีมะขวิดลูกใหญ่อยู่พอสมควรนะฮะ หนึ่งลูกนะครับ เนื้อกำลังกินอยู่เลยนะครับ แล้วกล้วย ที่ผมต้องรีบทำเพราะว่ากล้วยตอนนี้มันงอมมากแล้วนะครับ ก็ขนาดเนี้ยหวีหนึ่งแกก็ให้มา แล้วก็มี น้ำตาลทรายแดงนะครับ ขนาดครึ่งกิโล แต่ใช้ไม่หมดแล้วครับ แกบอกว่าให้ใช้ครึ่งหนึ่งนะครับน้ำตาลทรายแดงป่นนะ ถ้าตลาดเขาอาจจะเรียกสีลำนะครับ แล้วก็ 40 ในร่างของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับนะฮะแล้วก็โหลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเอา ใส่กันเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอ แค่มะขวิดใส่โหลก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้อง นั่งดูผม แค่มะขวิดนะครับ เดี๋ยวตัดตอนไปช่วงที่ใส่กล้วยเลยแล้วกัน ครับกล้วยนี่นะฮะแกบอกว่าให้ใส่ไปทั้งลูกก็ได้ หรือจะหั่นก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ฮะ ตอนนี้ผมขอหั่นดีกว่าเพื่อจะได้ไวนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆเลย ฮะเดี๋ยวผม ขอปอกกล้วยก่อนนะครับ หั่นใส่โหลก่อนฮะ จะได้ไม่ต้องมานั่งรอดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมปอกกล้วยหมดแล้วนะฮะ เหลือลูกสุดท้าย ก็ จะมา บอกที่มาที่ไปก่อนนะครับ คือ คนแก่เขาบอกว่าคือผู้สูงอายุนะครับ บอกว่า ให้เอามะขวิดลงก่อนนะครับ นะฮะมะขวิดลงก่อนเห็นไหมฮะ ครับ แล้วก็ตามด้วยกล้วยงอมๆนะฮะ1หวีนะครับ นะ เสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายแดง ประมาณสัก2 ขีด 3 ขีดเนี่ยนะฮะใส่ไปก่อน ครึ่งหนึ่งนะ ครับ ตามด้วย40นะครับ40หรือ30ก็ได้นะครับ แกบอกว่าให้ลองใช้ดูนะฮะ หมักแล้วเนี่ย มันจะได้ทั้ง ความหอมความฉ่ำของกล้วยนะครับกับกลิ่นของมะขวิดนะครับ เพราะว่าแกก็อายุมากแล้วแกบอกว่าแกสมัยก่อนแกใช้แบบนี้นะฮะ ถ้าจะไปซ้ำของใครผมก็ ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า พอดีคนแก่เขาแนะนำมาบอกว่าถ้ามีมะขวิดน้อยเนี่ยถ้าเราไปหมัก แบบเข้าขนมปังเข้าอะไรอย่างพวกนี้นะฮะมันจะช้านะครับนานนะครับซึ่งผมก็เคยหมักคลิปเก่าๆเนี่ยพอดีไปเจอแก แกก็บอกว่าให้ลองหมักแบบนี้ดู ก็คือเอามะขวิดเนี่ย1ลูกเนี่ยถ้ามีน้อยก็คือใส่ไปแล้วก็ใส่กับกล้วยนะครับ น้ำตาลแล้วก็40นะครับ ใส่ไปแล้วหมักสักประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ได้นะครับ ให้ความฉ่ำมันออกนะครับแล้วก็เอาน้ำเนี่ย เวลาถึงหน้าหมายนี่นะครับก็เทน้ำเนี่ย แล้วก็เนื้อกล้วยเป็นบางส่วนนะฮะเอาไปขยำกับลำ ครับขยำกับลำแล้วก็ เขากับขนมปังแล้วตกแกตกปลาเกล็ดปลาอะไรพวกนี้นะครับตกปลาเล็กปลาน้อยพวกนี้นะฮะ อายุมากแล้วนะครับประมาณ80กว่าแล้วพอดี ไปเจอนะครับก็เลยคุยกับแกแกบอกแกก็แนะนำบอกว่าให้ลองแบบนี้ดูนะครับ ผมก็เลยมารีบมาทำคลิปกลางคืนเพราะว่าเพิ่งจะได้มานะครับ ลูกหนึ่ง กับกล้วยผมมีอยู่แล้วเนี่ย มัน งอมเต็มที่แล้วก็เลยว่ามาคิดว่าลองมาทำซะเลยจะนะครับจะได้รู้กันเลยว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยว ต้นคลิปนี้นะครับผมจะเก็บไว้แล้วก็ เวลาไปออกหมายเนี่ยผมจะเอาโหลนี้ไปนะฮะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับผมจะเอาไปออกหมายด้วยนะฮะแล้วก็ลอง ดูทำเนี่ยตอนนี้เราทำตามที่แกบอกเนี่ย ก็ลองดูนะครับก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาอย่างหนึ่งนะครับว่าเหยื่อเนี่ยเรา ลองคิดนอกกรอบมั่งนะครับแบ่งแบบ ใช้หลายๆอย่างลองดูนะฮะลองไม่ต้องแบบเดิมๆมั่งอย่างเงี้ย นะแกบอกว่าก็ลองดูนะครับนะ ก็คลิปนี้ผมขอย้ำไว้ประมาณนี้นะครับก็คือว่าคลิปเนี้ย ตอน4 ทุ่มนะฮะของวันที่14นะครับ นะ14 ธันวานะฮะปี64นะครับ นะก็มีคนแก่แนะนำผมก็เลย เอามาลองทำดูนะครับกินไม่กิน ได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับถ้าได้ผลก็ถือว่า คนที่มีมะขวิดน้อยๆเนี่ยฮะลูก2ลูกเนี่ยเอามาต่อยอดตรงนี้ผมก็ว่า มันก็น่าจะใช้ได้นะครับถ้าเราได้ของมาน้อยเนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนนี้ได้มาแค่ลูกเดียวปกติปีแล้วนี่ผมได้มาเป็นกระสอบนะฮะทำให้ร้านไปหมดแล้ว นะครับชุดใหม่นี้ไม่มีนะฮะไม่ทันเขาโค่นต้นไปหมดแล้วนะครับก็เลย ไปหามาได้แค่ลูกเดียวนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะทิ้งไว้อีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับต้นคลิปเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเวลาไปออกหมายเนี่ยผมก็จะเอาไปลองหน้าหมายเลยนะยกไปทั้งกระปุกเลยนะครับ โอเคนะครับช่วงแรกผมขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม